สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาซิดเบ็ดที่เก่าแล้วครับพอดีหยุดงานครับ แต่ว่ามื้อนี้สิเน้นเฉพาะปลาที่กินพืชนะครับ ปลาแนวอื่นได้ก็เอาคือเก่าแหละครับ แต่ว่าจะระบุเจาะจงเฉพาะปลาที่ กินพืช ชนิดที่มากินพืชนะครับ ยกตัวอย่างอาทิเช่น ปลาไนนะครับ ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาอีสกนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าจะ ใช้วิธีการตกโดยการตีหน้าดินนะครับ ตีหน้าดินก็คือใช้ตะกร้อแล้วเกี่ยวเม็ดโฟมนะครับ แล้วก็มีเม็ดข้าวโพดเสริมน้ำนะครับ ตกแบบ ตกอยู่ไทยเลยครับ ตกอยู่บ้านเฮาเลยครับ เบิ่งนี่นะพี่น้องที่ติดตามก็อาจจะรู้นะครับ น้องนี่ผมเคยพามา สิทธิ์หลายเที่ยแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็น สิทธิ์ปลาแนวอื่นนะครับบ่ว่าจะเป็นปลากา ปลาดาบหรือว่าปลา แบดนะครับ แต่มื้อนี้ครับ เน้นปลากินเนื้อครับ เอาบ่แม่นเน้นปลากินพืชนะครับ ตั้งใจจะมาเอาปลาไนนะครับปลาไนแล้วก็ปลาอีสกนะครับผมมาลองเบิ่งว่ามื้อนี้สิได้พ้อของใหญ่บ่ติดตามนำกันครับผมเดี๋ยวผมจะตีเบ็ดแล้วครับ มาเบิ่งสูตรนี้นะครับพี่น้องครับ สูตรนี้จากชัยภูมินะครับ ผู้บ่าวจากแม่น้ำบึงละหารนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับสูตรนี้เป็นสูตรดั้งเดิมนะครับตกนาดิน สำหรับปลากินพืชเนาะ มีอย่างในกล้วยเน่าติ
กล้วยเน่า มีกล้วยเน่ามีฮัมมีขนมปังครับ
กล้วยเน่าห้ำขนมปังเคี้ยวๆมันยังไผ่เคี้ยวติ
สาหร่าย
อ๋อใส่สาหร่ายน้ำตีโอ้ยอย่าตัวเขาเจ้าไหม
ใส่
อันนี้จะเป็นอาหารสูตรไดบอลลูนนะครับ น่าจะมีไผ่เขียวน้ำเลยครับ แล้วก็ขนมปังเนาะแล้วก็ห้ำนะครับแล้วก็กล้วยมักนะครับ
แม่น
กล้วยกินเหลือจากโรงงานครับ <laughs> กล้วยเน่านะครับคลุกเข้าเข้ากันครับคั่นให้เหนียวที่สุดครับ โอเคครับมาลุ้นกันมื้อนี้สิได้พ้อของใหญ่บอลครับ เน้นเฉพาะปลากินพืชโดยตรงครับมื้อนี้ครับ ความหวังก็คือปลาในนะครับปลาในกับปลาอีสกนะครับ มาลุ้นน้ำกันครับบัดนี้ นี่นะครับพี่น้อง ใส่ อาหารนวลตีนาดินบ้านเฮาทั่วไปนะครับ ผมจะเกี่ยวโฟม ใส่ดวงเบ็ด4ดวงครับ ทั้ง4ดวงนี้เป็นโฟมครับ เวลาปลามาดูดเหยื่อให้โฟมแล่นเข้าปากมันนะครับ ตำแหน่งที่ตีไว้จะตี ร่วมๆกันนะครับ ให้มันใกล้เคียงกันที่สุดนะครับเพราะว่าเหยื่อจะได้บ่จะกระจายไปทั่วทิศนะครับ ปลามันเข้ามาก็จะให้มันมา ลุ่มอยู่แถวที่เหยื่ออยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเบ็ดไว้นี่ครับ ก๊อบก๊อบก๊อบของตัวปลากิน ของก๊อบรู้สึกว่ากระดิ่งดังนะครับ เดี๋ยวผมจะติดกระดิ่งไว้นะครับ ติดกระดิ่งไว้ทั้งทุกขั้นเลยนะครับ เพื่อจะให้ได้ยินเสียงครับนี่ครับกระดิ่งครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ
โอ้โดนจังน้อยพุ่นละ
เรียบร้อยครับพี่น้องตอนนี้ เหลือแค่มารอลุ้นนะครับ ตีเบ็ดไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ3หลังครับ จริงแล้วมันเอาเบ็ดมา4หลังครับหลังหนึ่งไปจะถ้าตี เหยื่อปลอม น้องว่าเก็บไว้ถ้าตีเหยื่อปลอม ถ้าเทียบปลาใหญ่บ่เขามันจะบ่มีปลาปิ้งนะครับ นี่ครับ1หลัง2 3หลังนะครับ รุ่นถ้าฟังเสียงกระดิ่งครับ ขั้นตอนต่อไปก็นอนเว้นถาครับบัดนี้ เบ็ดก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับยังนิ่งอยู่นะครับ ตอนนี้พ่นเสบียงเขาก็มาถึงแล้วนะครับ มีครบนะครับทั้งกาแฟนะครับ
เสบียงเขา
มาครับ
เอาทอดปลา แก้ว
หยุดงานครึ่งเดือน น่าจะกินมาม่าเลยครับเป็นหลักนะครับ
เดี๋ยวแล้วก็แก้วก็บ้ามาได้ถุงไอ้
<laughs> ทีมงานคนไทยในเกาหลี
เออแก้วกับข้าวเหนียวกับทอดปลา
อันนี้พ่นเสบียงครับตามล้างมานะครับเนี่ย ขนมาเพียบเลยครับจังมันยังไง ทั้งมาม่านะครับ
แล้วก่อนนั่งกินกาแฟ โอ้ยเดียเร็วอยู่เว้ย มันบ่ได้เอาไฟมานำเนาะ
อ๋อมีแก๊สน้ำนะครับปิกนิกนะครับ
เอามาได้สิเก็บไปหลีเด้
จักหน่อยก็สิแม่นท
ส่วนน้ำไอ้ก็มีเนี่ยนึง
สนเลย เอาเด้อ
จะไปล่างเดี๋ยว
กปากกาขึ้นมาต้มตัวบัด
ถุงพี่ถุงพี่
อ่ะ
เออใน
รู้สึกว่าเอาแล้วครับพี่น้อง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว หลังไส้นะครับหลังไส้ นี่เสียงกระดิ่งเรา เสียกงานนะครับ เสียกย้อนบลูอายุบอนะครับเดี๋ยวเราลองตึงมือก่อนครับ เช่นอุดตีกอล์ฟแบงเนี่ย เช่นอุดได้ตีกอล์ฟเบสกันบ่ แม่นเช่นอุดตีกอล์ฟเบสกันบ่ ได้ตีมาถึกบ่ แสดงว่าปลาละท่าน ตกแต่เซลงแล้วก็ดินมันดันไหมเมื่อกี้ไหม ว่าบ่อยู่ปะ อ๋อ เฮ้ยว่ามันอยู่ติ เอ้า เอาละครับ ไล่แรกครับพี่น้องครับ ไล่แรกครับพี่น้องครับ สูมือดีครับใส่กันนาเสียตึงๆอยู่ครับ โอ้สูมือดีอยู่ครับ ใช่น่าจะบ่ขี้ไล่มันได้ครับ อ๋อเห็นหลังแล้วครับเห็นหลังแล้ว อ๋อใส่งามใส่งามครับ เอายังคีบปากก๊อบหาคีบมาดู มันดึงบ่ขึ้นได้ดิ ต้อง แต่เพี้ยน
ปลาไหน
แม่นว่า
นี่แหละปลาไหนอ่ะ
เห็นอยู่ไกลๆคือส่งที่เดี๋ยวพี่อ้อตัวไล่แท้ของแท้ครับของแท้
ปลาพวกนี้เลยยังว่าโอ้ปลาไหน ว่าจะได้ปลาพวกนี้ว่าฉันเฮ็ดแบบ
ตัวแรกครับตัวแรกครับ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง โอ้โยกบ่ขึ้นนี่ขาดเลยนี่ลองอันนี้คีบปากมัน
เอาไว้ใช่
อุ้มขึ้นเลยอุ้มย่นเลย
โอ้ปลาบูทองเอ้ยปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบียดมันผมเลย
มันบ่มีแนวตัก บ่มีแนวขีดหยังเลยเฮา
ยกขาดแทะ ยก
ตักเดียว บ่มีแนวตัก
ต้องหาแนวอุ้มหาแนวกันแนวคีบปาก
ลงมา
อย่าอุ้มใกล้ปากได้เป็นสิกอมือ
เดี๋ยวเห็นนิ่งๆกันเห็นอะไรกัน เดี๋ยวครับ
อุ้มเครื่องโตมันกับหางเถี่ยมันจิเบ็ดกอมือตัว
หลุน2 โลเลย
อยู่บ่
โอ้ยขายสองอีดีละป๊อด
อ๋อนี่ขาดมันจะขาดเนี่ย
ก็ตรงนี้น้อง ตักอีดีว่ะ
ตรงนี้ลงตรงครับ
ส่วนสองมือเลยครับ
จับใส่ปีกกันไง
มือจกหนีบมันก็ได้
ท่านเหนื่อยท่านเหนื่อย
เอาขึ้นยากอีดี ไง
ดูสวยดูสวยจะดี
อยู่บ่ 3 โล <laughs> สบายเสียตีเลยตัวดิ
ต้องมีแต่สั่ง
โอ้ซองกาแฟมันอีกก่อนไหม
เอาสิ
กูก็ว่าอยู่ดอก
เดี๋ยวว่าเนี่ย
<laughs> อยากรับซองกาแฟอยู่ครับพี่น้องเอ้ย
อุ้มย้อนรถ ไม่จกเลยวะ
เก็บตัวเนี่ย
เสร็จครับ
นี่โอ้ครับเอาเลยเลยครับอ๋อตัว
อ๋อ มาแล้วครับ รายแรกครับรายแรก
พี่น้องจับดู
ของแท้ครับอันนี้ของแท้ครับ อ่ะ
นี่ครับ แล้วมันเป็นวิดีโอดิ
เรียบร้อยครับพี่น้องตีไปคือเก่า เริ่มกวนขั้นกลาง สายย่อนๆละ ต้องดึงขั้นโกงมันจังสิแน่ใจ ผ่านไป หลายชั่วโมงครับรู้สึกว่าสิเงียบ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแง่มันกันครับแง่น่าจะละลายเบิดแล้วครับ ตอนนี้แดดร้อนคักครับ ผมได้ย้ายลงมานั่งอยู่ใต้ อุโมงค์ส่งน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่ง นี่ครับบรรยากาศ อยู่ในอุโมงค์ครับ ข้างหลังผมจะเป็นแม่น้ำอีกสายหนึ่งส่งน้ำมาลอดอุโมงค์หม้องนี้แล้วก็ออกไปหาเบ็ดพุ้นครับ แต่พวกนี้ก็จะบ่เปิดนะครับ จะตั้งกล้องไว้แบบตรงนี้แล้วกัน พี่น้องครับ ระหว่างที่รอคอยเบ็ดผมไปหาไส้เดือนมาครับ มันน่านกินหลาย สิพาไปซิดปากกาเล่นเบิ่ง ซิดปากกาม่วนกว่าครับผมมา ไอ้ไส้เดือนมาแล้วสิซิดปากกาเบิ่งครับ ลองไปซิดตรงพุ่นนะครับ ถือโอกาส ซิดเบ็ดเล่นไปนำครับ แดดเริ่มบดแล้วครับ นั่งเฝ้าเบ็ดใหญ่ไปกะซิดเบ็ดปากกาเล่นไปนำครับ เพราะมันขาเวลา ได้ไส้เดือนมา ผมเกี่ยวหลังให้มันแล่นเลยครับ ให้ไส้เดือนแล่นเลย ไส้เดือนตายปลามันน่านเห็น ปลามันน่านเห็นน่านกิน นะครับมาลุ้นกันครับ แสง acting เพื่อเป็นการหลอกล่อมันครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เห็นเหยื่อแล้วครับปลาเห็นเหยื่อแล้วครับ เอาดึงนะครับ เริ่มดึงนะครับ ปึ๊กอ๋อบ่ติดครับบ่ติด เนี่ยหายไปหนึ่งตัว เอาไหมครับเอาไหม ป๋อม ปลายังปลายัง ปลายังก็ดึงแห้งเนี่ย ปลายังกินชิงหลิวครับโอ้ปลาแบกินชิงหลิว <laughs> เอา ยกขึ้นยกขึ้น โอ้ ปลาแบดครับ กินขั้นชิงหลิวนะครับ แต่ยกขึ้นโซ่ด้วย
ฮะ
ตัวใหญ่บ่
ตัวน้ำอยู่
<laughs> ปลาตายน้ำตื้นนี่แหละเขาว่าปลาเนี้ยมันตายน้ำตื้นอ่ะ สิว่า ชมน้องๆ ทกปากกานะครับทกกันอย่างมวนเลยครับทิมวิทเลยครับ เสียงครับ
ไม่สดอีกอ่ะ
ว่าไรสดไทย ซ้ำทาปลาไงเพื่อบ่เป็นการเซ็ง เฮารอก่อนนะครับ ปุ๊บชิมปุ๊บ เอาแล้วครับ ชิมปุ๊บกระดึงเลยครับ บิดแม่ <laughs>
โอ้ปลาน้อยนะ
เอาแม่เอาดึงเข้าปลา ขาดนะครับ ผมอุดใส่ตกแบบความรู้สึกนะครับอันนั้นความรู้สึกครับ บ่ใส่ปมนะครับ ผม ถิ่มลงไปแล้วครับเอาอุดขึ้นมาอีกแล้วครับ ถิ่มลงไปมันก็ดึงเลยนะครับ เตรียมพร้อมแล้วครับ เตรียมพร้อมสิ วิทย์แล้วครับ หนึ่ง สอง
โอ้ตัวน้อยตัวน้อยก็
โอ้ตัวไหนปวดเดียวรอกินเนี่ย ปั๊มถิ่มลงไปแล้วครับ ดึงแลนเลยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ เอาเหลียงหุยครับ <laughs> ปากกา ตกปากกาเดี๋ยวมวนสุดแล้วครับในชนิดปลาที่ตกนะครับ ของคนก็กินแล้วครับอันนั้นความรู้สึกมือครับบ่มีปอมครับปากกาคือกันครับ ถิ่มลงไปอีกแล้วครับของอันนี้ก๊อบครับเสี้ยนก๊อบ หนึ่ง
โอ้เนี่ยเหมือนอีกแล้ว
สอง สอง สาม ตกแหม <laughs> คือว่าตก
บ่หลักเงาเสีย
เอ้ย แล้วหล่อกินเนี่ยไป ตอนนี้ก็เย็นแล้วครับพี่น้องทีมงานมาร่วมโตกันแล้วครับ
โอ้ยไทยคนหน้าดำปานนี้ ดำอีหลีเลย
ได้เวลาต้อง
ทีมงานมันร่วมตัวกันแล้ว
อีกจังนานก็จะเก็บกลับแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปชมปลาครับวันนี้ได้ปลาหลายวันไหน เอาปลามาใส่ไปปลาสู้ตกว่าไปใส่กัน ไปใส่กันดูสิไปท้ายเบิ่งไปได้ปลาหลายวันไหนมื้อนี้
ครับพี่
สำหรับ
รู้น่ะมันจะตาย
คลิปมื้อนี้นะครับเป็นคลิป ปลากินพืชนะครับได้มาแต้มเดียวครับ
เทียบกัน
แต่ว่าก็แต้มใหญ่อยู่ครับถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับความตั้งใจสิมา
ถ่ายรูปด้วยอย่างนี้
หาปลากินพืชนะครับ แล้วลงไปชมปลาครับ
แต่ตัวน้อยแทบ
สำหรับมื้อนี้ <laughs> ตั้งใจว่าสิบ่มาเอาปากกาได้พากับชิดขึ้นมาอย่างคักแท้
พี่ลิงยกขึ้นนะพี่ลิง
ปลาครับ ปลามื้อนี้ครับ <laughs> ปลากาปลาแบดครับ
ตัวใหญ่เลยมึง
นี่ ได้ปลาในแต้มเดียวนะครับปลาที่ เป้าหมายที่สิมาหามื้อนี้นะครับได้1แต้มนะครับแต่ก็ใหญ่เติบครับ ผมคิดว่าน้ำหนักจะบ่หลุด4-5 กิโลประมาณนี้ครับ
นี่นะไม่
แต่มันอาจสิหลายกว่านั้นครับเพราะว่า ผมยกเหล็กทุกมือมันก็เลยเฮ็ดให้น้ำหนักที่เคยสั่งเห็นมันเปลี่ยนไปครับ เพราะว่ามัน รู้สึกว่ามันหนักครับตัวใหญ่อยู่ครับ
เดี๋ยวทับหมด
ตัวใหญ่ได้1แต้มนะครับ เดี๋ยวจังนายจะเก็บเบ็ดกลับแล้วครับ